เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ Honda Accord ครับสวยกริ๊บเลย สีสันเงาฉ่ำไฟหน้าใสๆครับในราคามอไซค์38,500 บาทนั่นเอง สวยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับรถใช้งานได้ปกติเลยครับ เล่มเอกสารครับ รถปี 98 นะครับคันนี้ 38,500 บาท ดีกว่าขี่มอไซค์ครับ ไม่ต้องตากแดด ไม่ต้องตากฝน ขับดีวิ่งดีด้วยรุ่นนี้ Honda Accord นะครับ ช่วงล่างแน่นหนึบ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีครับออกไปดูไปทดลองขับกันก่อน พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ